มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดในเมืองต้องช็อกจนพูดไม่ออกเมื่อพบเด็กชายตัวเล็กที่หน้าตาเหมือนเขาเป๊ะแต่สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดคือเด็กคนนั้นคือความลับในอดีตที่ซ่อนอยู่หลายปีและจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงัดมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของเขาหลังจากหลายสิบปีที่ไม่เคยเหยียบย่างกลับมาที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆโดยเฉพาะสุสานซึ่งหลุมศพของหญิงสาวที่เขาเคยรักฝังอยู่ใต้ผืนดินอันเงียบเหงาหัวใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดที่ไม่เคยเลือนหายเมื่อก้าวเข้าไปในสุสานลมเย็นพัดโชยเสียงใบไม้สั่นไหวราวกับจะบอกอะไรบางอย่างมหาเศรษฐีจ้องมองไปที่หลุมศพซึ่งมีชื่อของหญิงสาวที่เขาไม่มีวันลืมน้ำตาเอ่อคลอเบ้าเขาเกื้อมมือแตะป้ายหลุมศพเบาๆความทรงจำในอดีตหวนกลับมาเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานทันใดนั้นเองเขากลับสะดุดสายตาเข้ากับเงาร่างเล็กๆที่ยืนอยู่ไม่ไกลเป็นเด็กชายตัวผอมใบหน้าซีดเซียวแต่สิ่งที่ทำให้มหาเศรษฐีถึงกับตะลึงงันคือใบหน้าของเด็กคนนั้นเหมือนกับเขาในวัยเด็กทุกประการดวงตาคู่นั้นจมูกรอยยิ้มแม้แต่ท่าทางการยืนไม่มีอะไรแตกต่างเลย หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรงราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเด็กคนนั้นเป็นใครทำไมถึงมีใบหน้าเหมือนเขาอย่างกับฝาแฝดหรือเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากความเศร้าและความเหงาในใจเขาเขาค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้เด็กชายคนนั้นแต่ยิ่งก้าวเข้าไปเสียงหัวใจยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆเด็กชายมองตอบด้วยสายตาที่แฝงด้วยความเศร้าดวงตานั้นเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวดที่มหาเศรษฐีไม่สามารถอธิบายได้หนูมาที่นี่ทำไมมหาเศรษฐีถามเสียงสั่นเด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเสียงเบาผมกำลังหาคนที่เป็นพ่อของผมครับคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจมหาเศรษฐีแทบยืนไม่ไหวร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัวความทรงจำบางอย่างที่เขาเคยพยายามลืมกลับผุดขึ้นมาอย่างชัดเจนในหัวใจมหาเศรษฐียืนนิ่งไปชั่วขณะคำพูดของเด็กชายยังคงดังก้องอยู่ในหูผมกำลังหาพ่อของผมครับราวกับเวลาหยุดเดินเขามองเข้าไปในดวงตาของเด็กน้อยดวงตาที่เต็มไปด้วยความไร้เดียงสาแต่ก็ซ่อนความเจ็บปวดไว้ลึกๆริมฝีปากของมหาเศรษฐีสั่นเขาพยายามกลั้นเสียงในใจที่กำลังโต้เถียงกันระหว่างความจริงกับสิ่งที่อยากเชื่อเป็นไปไม่ได้จะใช่ได้อย่างไรเขาพึมพำกับตัวเองแต่เมื่อมองใบหน้าของเด็กชายอีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างกลับชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธแม่ของหนูเป็นใครกันเขาถามด้วยเสียงเบาหวิวเด็กชายก้มหน้าลงก่อนเอ่ยชื่อที่มหาเศรษฐีไม่คิดว่าจะได้ยินอีกตลอดชีวิตชื่อของหญิงสาวที่หลับอยู่ใต้ดินตรงหน้าพวกเขาหัวใจของเขาราวกับถูกฉีกออกเป็นเสียงเสียงน้ำตาไหลรินโดยไม่อาจห้ามได้หนูคือเสียงของเขาขาดหายไปราวกับไม่กล้าเอ่ยคำที่อยู่ในใจออกมาเด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายทั้งความหวังและความกลัวคุณลุงหรือว่าคุณเป็นพ่อของผมจริงๆใช่ไหมครับมหาเศรษฐีตัวสั่นเขายกมือขึ้นแต่กลับลังเลที่จะสัมผัสเด็กคนนั้นความรู้สึกผิดความเสียใจและความรักที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานแสนนานกำลังปะทุขึ้นอย่างรุนแรงมหาเศรษฐีตัวสั่นเล็กน้อยมือที่ยกขึ้นกลางอากาศยังคงแข็งค้างเขามองเด็กชายตรงหน้าใบหน้านั้นเหมือนกระจกสะท้อนอดีตวัยเยาว์ของเขาเองจนหัวใจแทบแตกสลาย พ่อคำคำนี้วงเวียนอยู่ในหัวราวกับจะบีบคั้นวิญญาณเด็กชายยังคงเงยหน้ามองดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความหวังทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก แม่ของหนูจากไปเมื่อหลายปีก่อนเด็กชายพูดเสียงเบาแต่แม่เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อของผมเป็นคนร่ำรวยและไม่เคยรู้ว่าผมเกิดมา มหาเศรษฐีถึงกับทรุดนั่งลงบนพื้นดินเย็นเฉียบตรงหน้าหลุมศพน้ำตาไหลโดยไม่อาจหยุดได้ความจริงที่เขาหนีมาตลอดชีวิตถูกเปิดโปงโดยเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเขานึกถึงวันที่เขาเลือกเงินทองและอนาคตมากกว่าผู้หญิงที่รักเขาสุดหัวใจและนี่คือผลลัพธ์เด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อหนูชื่ออะไรเสียงเขาสั่นผมชื่อการครับเด็กตอบสั้นๆแต่แววตาสั่นระริกราวกับกลัวจะถูกปฏิเสธมหาเศรษฐีเอื้อมมือออกไปคราวนี้เขาไม่ลังเลอีกแล้วมือใหญ่สั่นสะท้านแต่ลงบนไหล่เล็กๆของเด็กชายความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจทันทีเขามองไปยังป้ายหลุมศพของหญิงสาวน้ำตายังคงไหลแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความเสียใจมันคือการตื่นรู้การพ่อขอโทษเสียงเขาแผ่วแต่ชัดเจนเด็กชายเบิกตากว้างก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาเช่นกันเด็กโผเข้ากอดมหาเศรษฐีแน่นร่างเล็กสั่นสะท้านด้วยเสียงสะอื้นผมรอพ่อมาตลอดผมคิดว่าพ่อไม่อยากเจอผมมหาเศรษฐีกอดเด็กแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปพ่อผิดเองพ่อไม่เคยรู้แต่ต่อไปนี้หนูจะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วสายลมยามค่ำคืนพัดผ่านเบาๆดอกหญ้าไหวราวกับผู้หญิงที่หลับไหลใต้ดินกำลังมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเงาของอดีตยังคงอยู่แต่ความรักครั้งใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้นตรงหน้าสุสานที่เคยเป็นสถานที่แห่งความเศร้ากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่ขาดหายสำหรับมหาเศรษฐีแล้วความมั่งคั่งไม่เคยทำให้เขาอิ่มใจเท่ากับการได้ยินคำคำหนึ่งจากปากเด็กชายพ่อครับเสียงเล็กๆนั้นก้องกังวานและเติมเต็มหัวใจที่ว่างเปล่าของเขาในที่สุดมหาเศรษฐีอดการไว้แน่นร่างกายสั่นสะท้านแต่หัวใจกลับอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตเขาไม่เคยคิดเลยว่าการกลับมาที่สุสานแห่งนี้จะทำให้ได้พบสิ่งล้ำค่าที่สุดที่เขาเคยพลาดไปพ่อจะไม่ทิ้งหนูอีกแล้วมหาเศรษฐีพูดเสียงหนักแน่นน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจจริงการเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำจากน้ำตาแต่ก็มีประกายแห่งความหวังส่องอยู่ติงนะครับต่อไปผมจะมีพ่อเหมือนคนอื่นแล้วใช่ไหมมหาเศรษฐีลูบผมเด็กเบาๆแล้วพยักหน้าจริงสิลูกต่อจากนี้เราจะไม่แยกจากกันเสียงสะอื้นเบาๆของการค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแม้จะยังมีน้ำตาคลอแต่ก็เป็นรอยยิ้มแห่งความสุขครั้งแรกที่เด็กชายได้สัมผัสหลังจากต้องเติบโตขึ้นมาอย่างเดียวดายมหาเศรษฐีเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำดวงดาวระยิบระยับราวกับสักขีพยานเขารู้สึกเหมือนหญิงสาวที่จากไปกำลังมองลงมาและให้อภัยเขาความรู้สึกผิดที่กดทับมานานค่อยๆคลายลงเหลือเพียงความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มกำลังไปกับพ่อนะการเขาจับมือน้อยๆอย่างมั่นคงพ่อจะพาหนูไปอยู่ในบ้านที่อบอุ่นหนูจะได้เรียนหนังสือได้มีอนาคตที่สดใสการกุมมือนั้นแน่นราวกับกลัวว่าจะหายไปผมเชื่อพ่อครับทั้งคู่เดินออกจากสุสานไปด้วยกันทีละก้าวที่มั่นคงแม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังใหม่ๆทุกย่างก้าวคือการลบเลือนอดีตที่เจ็บปวดและเขียนเรื่องราวบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและสายใยของครอบครัวสำหรับมหาเศรษฐีความมั่งคั่งที่เคยภาคภูมิใจกลับดูไร้ความหมายไปถนัดตาเพราะตอนนี้เขาพบสมบัติที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด ลูกชายผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง และในค่ำคืนนั้นคำสัญญาที่ให้ไว้กับการก้องกังวานอยู่ในหัวใจ พ่อจะอยู่เคียงข้างลูกตลอดไป มหาเศรษฐีและการเดินเคียงข้างกันออกจากสุสานไฟถนนสลัวสลัวส่องเงาสองร่างทอดยาวบนพื้นหญ้าความเงียบสงัดรายรอบ แต่ในใจทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยเสียงก้องแห่งความหวังใหม่ มหาเศรษฐีหันไปมองเด็กชายเป็นระยะระยะดวงตาของการยังคงมีแววเศร้า แต่ก็ปะปนด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่ทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวทุกครั้งที่เห็น การหนูอยากได้อะไรเป็นอย่างแรกถ้าเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน มหาเศรษฐีถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เด็กชายคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างจริงใจ ผมอยากมีบ้านที่มีโต๊ะอาหารครับอยากกินข้าวพร้อมพ่อทุกวัน คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่กลับทำให้มหาเศรษฐีแทบน้ำตาไหลเขาเคยมีทุกสิ่งทั้งคฤหาสน์ใหญ่โตรถหรูและเงินทองไม่จำกัดแต่สิ่งที่เด็กคนนี้ใฝ่ฝันกลับเป็นเพียง บ้านที่มีคนรออยู่เท่านั้นเขากุมมือน้อยแน่นขึ้นพร้อมสัญญาในใจว่าจะทำทุกอย่างให้การมีความสุข เมื่อกลับถึงคฤหาสน์คนรับใช้ต่างตกใจที่เห็นเด็กชายมากับเจ้านายมหาเศรษฐีประกาศต่อหน้าทุกคนอย่างไม่ลังเลว่านี่คือการลูกชายของฉันตั้งแต่นี้ไปเขาคือคนในครอบครัวของเรา เสียงฮือฮาดังขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าคัดค้านเพราะสายตาของมหาเศรษฐีเต็มไปด้วยความจริงจังการยืนนิ่งมือเล็กกำชายเสื้อของพ่อแน่นด้วยความประหม่ามหาเศรษฐีก้มลงยิ้มแล้วกระซิบว่าอย่ากลัวเลยลูกที่นี่คือบ้านของเราแล้วคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่โต๊ะอาหารใหญ่ซึ่งเคยเงียบเหงาได้มีเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กชายมหาเศรษฐีคอยตักอาหารให้ลูกชายอย่างใส่ใจเขามองการกินข้าวด้วยความอร็ดอร่อยราวกับนี่คือภาพที่เขารอคอยมาทั้งชีวิตก่อนเข้านอนการเดินเข้ามากอดพ่อแน่นแล้วพูดเสียงเบาขอบคุณครับพ่อวันนี้ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตมหาเศรษฐีกอดตอบน้ำตาเอ่อคลอแต่หัวใจเต็มไปด้วยความอิ่มเอมพ่อก็เหมือนกันลูกพ่อสัญญาว่าจะทำให้ทุกวันของหนูเต็มไปด้วยความสุขค่ำคืนนั้นพระจันทร์ส่องแสงนวลราวกับอวยพรให้สายสัมพันธ์ใหม่ระหว่างพ่อลูกแข็งแรงยิ่งขึ้นและแม้เงาของอดีตยังคงตามหลอกหลอนแต่ความรักที่เพิ่งเริ่มต้นได้เปลี่ยนทุกความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังสำหรับวันพรุ่งนี้รุ่งเช้าวันใหม่แสงแดดส่องลอดหน้าต่างคฤหาสน์มหาเศรษฐีตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไปจากทุกเช้าในชีวิตที่ผ่านมาเขาไม่ได้ลุกจากเตียงไปตรวจสอบหุ้นหรือธุรกิจแต่เขารีบไปดูห้องเล็กๆที่เมื่อคืนเพิ่งจัดไว้ให้การเด็กชายยังคงนอนหลับสนิทใบหน้าใสซื่อมีรอยยิ้มบางๆแม้ยามหลับมหาเศรษฐีนั่งลงข้างเตียงพลางคิดในใจว่านี่คือสิ่งที่เขาพลาดไปนานหลายสิบปีโอกาสที่จะได้เป็นพ่อโอกาสที่จะได้เลี้ยงดูลูกด้วยมือของตนเองความเสียใจในอดีตไม่อาจย้อนคืนแต่ปัจจุบันยังมีค่าพอที่จะสร้างสิ่งใหม่ เมื่อการตื่นขึ้นมาเขารีบวิ่งมากอดพ่อทันทีอรุณสวัสดิ์ครับพ่อเสียงเล็กๆนั้นทำให้มหาเศรษฐียิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัววันนั้นเขาพาการไปยังห้องทำงานขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเอกสารและรูปถ่ายในอดีตบนโต๊ะมีกรอบรูปของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยังคงยิ้มหวานคนรักเก่าที่จากไปมหาเศรษฐีหยิบรูปขึ้นมาแล้วส่งให้การนี่คือแม่ของหนูคนที่พ่อรักสุดหัวใจ การรับรูปไว้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยน้ำตาคลอในดวงตาแม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้ผมฟังครับแต่ผมไม่คิดว่าจะได้เจอจริงๆมหาเศรษฐีโอบไหล่ลูกชายน้ำตาเอ่อคลออีกครั้งพ่อทำผิดกับแม่มากแต่พ่อจะไม่ทำผิดกับลูกอีกต่อจากนี้พ่อจะอยู่เพื่อหนูการยิ้มทั้งน้ำตาผมก็จะอยู่ข้างพ่อครับหลังจากนั้นทั้งคู่ใช้เวลาเดินชมคฤหาสน์การวิ่งเล่นไปทั่วราวกับค้นพบโลกใหม่เขาหัวเราะเสียงดังทำให้คนรับใช้ที่เคยชินกับความเงียบของเจ้านายต่างยิ้มตามไปด้วยมหาเศรษฐีมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่พองโตบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้งตกเย็นมหาเศรษฐีพาลูกชายไปนั่งที่สวนดอกไม้เขามองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีเป็นส้มทองพลางคิดถึงผู้หญิงที่หลับไหลใต้ดินถ้าเธอเห็นภาพนี้เธอคงจะยิ้มเขาพึมพำในใจ การนั่งลงข้างๆแล้วจับมือพ่อผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้พ่อเหงาอีกแล้วครับมหาเศรษฐีกอดลูกแน่นอีกครั้งความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างเขารู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่กองเงินกองทองแต่คือการได้ยินคำเรียกสั้นๆที่เปี่ยมด้วยรักจากเด็กคนหนึ่งพ่อครับเย็นวันนั้นหลังจากที่การและมหาเศรษฐีใช้เวลาในสวนด้วยกันความเงียบสงบกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงเครื่องยนต์รถหรูที่แล่นเข้ามาหน้าคฤหาสน์คนรับใช้รีบวิ่งไปดูและพบว่ามีชายวัยกลางคนแต่งกายภูมิฐานก้าวลงมาจากรถใบหน้าของเขาดุดันดวงตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจมหาเศรษฐีขมวดคิ้วทันทีเมื่อเห็นนั่นคุณนวสินหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทเราเขาพึมพำการยืนอยู่ข้างๆอย่างสับสนวสินก้าวเข้ามาพร้อมเสียงเข้มผมได้ข่าวว่าคุณเก็บเด็กจากไหนไม่รู้มาอ้างว่าเป็นลูกแล้วจะให้สิทธิ์ในตระกูลใหญ่แบบนี้มันไม่สมควร การสะดุ้งเฮือกมือน้อยกำชายเสื้อพ่อแน่นความกลัวแผ่ซ่านในดวงตามหาเศรษฐีเอื้อมโอบไหล่ลูกไว้พลางจ้องกลับด้วยแววตาแข็งกร้าวนี่ไม่ใช่เด็กจากที่ไหนเขาคือลูกของฉันจริงๆวสินหัวเราะยันหลักฐานละอย่าลืมว่าทรัพย์สินของคุณมีค่ามหาศาลใครๆก็อยากจะอ้างสิทธิ์มหาเศรษฐีเม้มปากแน่นเขาไม่เคยถูกท้าทายเช่นนี้มาก่อนแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธุรกิจที่ต้องต่อรองมันคือศักดิ์ศรีของลูกชายเขาหันไปมองการที่น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตาความเจ็บปวดพลันแล่นเข้ามาในใจ การคือเลือดเนื้อเชื้อเคยของฉันต่อให้ไม่มีใครเชื่อแต่ฉันจะปกป้องเขาเสียงของมหาเศรษฐีดังก้องกังวานจนทุกคนในบ้านเงียบงัน วสินมองด้วยความโกรธแต่ก็รู้ว่าการเถียงต่อหน้าลูกน้องมากมายไม่อาจทำให้เขาชนะได้เขาจึงเพียงชี้นิ้วเตือนนั้นเราจะได้เห็นกันว่าคุณจะยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเด็กคนนี้จริงหรือไม่จากนั้นก็หันหลังกลับขึ้นรถทิ้งบรรยากาศอึมครึมไว้เบื้องหลังการหันมามองพ่อน้ำตาไหลอาบแก้มพ่อครับผมทำให้พ่อเดือดร้อนหรือเปล่ามหาเศรษฐีคุกเข่าลงตรงหน้ากุมมือลูกแน่นฟังนะการไม่มีใครทำให้พ่อเดือดร้อนนอกจากตัวพ่อเองพ่อเคยผิดพลาดในอดีตแต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่พ่อจะทำคือปกป้องลูกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นการโผล่เข้ากอดพ่อแน่นความกลัวค่อยๆจางหายเหลือเพียงความเชื่อมั่นในคำสัญญาของชายที่เขารอคอยมาตลอดชีวิตและในคืนนั้นมหาเศรษฐีนั่งอยู่ข้างเตียงลูกชายพลางมองแสงจันทร์นอกหน้าต่างเขารู้ดีว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมา ทั้งจากธุรกิจและจากคนที่ไม่ยอมรับการแต่ในใจเขากลับมั่นคงกว่าที่เคยเพราะเขามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการต่อสู้ นั่นคือลูกชายของเขาเอง รุ่งเช้าวันถัดมาข่าวลือเกี่ยวกับการกระจายไปทั่วทั้งบริษัทนักข่าวเริ่มจับตามองมหาเศรษฐีในฐานะบุคคลสาธารณะถูกกดดันจากทุกทิศบางคนมองว่าเด็กชายคือทายาทผู้สืบทอดอย่างแท้จริงแต่บางคนกลับมองว่าเป็นเพียงตัวปัญหาที่จะสร้างความวุ่นวายในห้องประชุมใหญ่คณะกรรมการหลายคนรวมตัวกันเพื่อซักถามมหาเศรษฐีนั่งอยู่หัวโต๊ะข้างกายคือการที่กำลังตัวสั่นเพราะสายตาหลายคู่จ้องมองอย่างไม่เป็นมิตรวสินลุกขึ้นก่อนใครคุณจะเอาเด็กที่ไม่มีหลักฐานมานั่งอยู่ข้างๆในที่ประชุมระดับนี้ได้ยังไงเขาอาจเป็นใครก็ได้ เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบห้องการก้มหน้าลงน้ำตาคลอมหาเศรษฐีจ้องไปยังวสินด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวการไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือลูกชายของฉันและฉันจะยืนยันด้วยทุกสิ่งที่มีงั้นพิสูจน์สิวสินตวาดตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าเด็กนี่คือเลือดเนื้อเชื้อเคยจริงๆฉันก็ไม่มีข้อโต้แย้ง บรรยากาศเงียบกริบทุกคนรอฟังคำตอบมหาเศรษฐีหันไปมองการเด็กชายกำลังสั่นสะท้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาจึงกุมมือเล็กๆไว้แล้วพยักหน้าได้ฉันจะพิสูจน์ต่อหน้าพวกคุณทุกคนหลายวันผ่านไปผลตรวจ ดี เอ็น เอ ถูกส่งมายังบริษัทวันนั้นสื่อมวลชนแห่มารายงานข่าวแน่นขนาดมหาเศรษฐีจับมือการแน่นทั้งที่ใจเต้นแรงเขาไม่กลัวผลลัพธ์แต่กลัวเพียงว่าสังคมจะทำร้ายลูกชายของเขาเอกสารถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนตัวหนังสือชัดเจนตรงกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การคือบุตรชายโดยสายเลือดอย่างแท้จริงเสียงอื้ออึงดังสนั่นบางคนถึงกับยืนขึ้นอย่างตกตะลึงวสินหน้าถอดสีก่อนจะนั่งลงด้วยความพ่ายแพ้มหาเศรษฐีลุกขึ้นยืนกอดลูกชายไว้แน่นแล้วประกาศเสียงดังตั้งแต่นี้ไปการคือตัวตนของฉันคืออนาคตของตระกูลนี้ใครก็ตามที่คิดแตะต้องลูกของฉันต้องผ่านฉันไปก่อน เสียงปรบมือดังขึ้นจากบางส่วนขณะที่นักข่าวกรูเข้ามาถ่ายภาพการน้ำตาไหลแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขเขาโอบกอดพ่อแน่นแล้วกระซิบว่าผมเชื่อพ่อแล้วครับพ่อไม่เคยทิ้งผมจริงๆมหาเศรษฐียิ้มทั้งน้ำตาเขารู้แล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นแต่ไม่ว่ายากเย็นแค่ไหนเขาก็พร้อมจะสู้เพราะครั้งนี้เขามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหัวใจของลูกชายที่รอคอยเขามาตลอดชีวิตหลังจากผลตรวจ ดี เอ็น เอ ถูกยืนยันการก็กลายเป็นจุดสนใจของทั้งประเทศนักข่าวตามติดชีวิตเขาแทบทุกฝีก้าวโรงเรียนเต็มไปด้วยเด็กนักเรียนที่อยากรู้จักแต่ก็มีไม่น้อยที่เริ่มอิจฉาและรังเกียจว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสการพยายามทำใจเข้มแข็งแต่บางครั้งก็อดร้องให้เงียบๆไม่ได้ มหาเศรษฐีมองเห็นความเจ็บปวดของลูกชายจึงย้ายการมาเรียนในโรงเรียนเอกชนที่มีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดพร้อมทั้งให้ครูพิเศษมาช่วยสอนพัฒนาทักษะต่างๆเขาพยายามชดเชยเวลาที่หายไปในอดีตพาลูกชายไปเที่ยวบ่อยๆและนั่งกินข้าวด้วยกันทุกมื้อทว่าความสุขกลับไม่ง่ายดายวสินยังคงไม่ยอมแพ้เขาเริ่มสร้างข่าวลือใส่ร้ายว่าการและแม่ของเขาเคยวางแผนจับเศรษฐีเพื่อหวังเงินทองบางสื่อเริ่มเล่นข่าวด้านลบทำให้ชื่อเสียงของตระกูลสั่นคลอนอีกครั้งคืนหนึ่งมหาเศรษฐีเรียกลูกชายเข้ามานั่งคุยเขาลูบหัวการเบาๆแล้วพูดด้วยเสียงจริงจังลูกเอ๋ยในชีวิตนี้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือคำพูดของคนอื่นแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือหัวใจของเราอย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าลูกไม่มีค่าเพราะลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับพ่อ การฟังแล้วน้ำตาไหลเขาสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็งและยืนหยัดเคียงข้างพ่อไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นมหาเศรษฐีตัดสินใจเปิดงานแถลงข่าวใหญ่เขาพาการขึ้นเวทีต่อหน้าสื่อมวลชนหลายร้อยชีวิตนี่คือลูกชายของฉันเลือดเนื้อเชื้อไขแท้จริงฉันไม่สนใจอดีตของใครไม่สนใจคำครหาของใครสิ่งเดียวที่ฉันสนใจคือการปกป้องลูกและอนาคตของเขาเสียงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปดังระยิบระยับผู้คนเริ่มปรบมือกล้องสื่อหลายสำนักตีข่าวเชิงบวกทันทีว่ามหาเศรษฐีกล้าหาญและยอมรับความจริงอย่างภาคภูมิในมุมหนึ่งของห้องวสินยืนนิ่งตัวสั่นด้วยความโกรธแต่เขาทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเพราะสังคมทั้งประเทศยืนข้างการกับมหาเศรษฐีคืนนั้นเองการนั่งอยู่ในห้องทำงานของพ่อเขายกแก้วน้ำขึ้นแล้วยิ้มพ่อครับตั้งแต่วันนี้ไปผมอยากช่วยพ่อทำงานผมอยากเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อวันหนึ่งผมจะได้ดูแลสิ่งที่พ่อสร้างไว้มหาเศรษฐีหัวเราะเบาๆน้ำตาคลออีกครั้งลูกพ่อโตขึ้นแล้วจริงๆเขาโอบกอดลูกแน่นและในอ้อมกอดนั้นทั้งสองต่างรู้ว่าพวกเขาไม่ได้สูญเสียเวลาไปเปล่าเลยเพราะจากนี้ไปทุกนาทีคือการเริ่มต้นใหม่ที่มีค่าเกินกว่าจะวัดได้ไม่นานหลังจากการประกาศยอมรับการต่อหน้าสื่อมหาเศรษฐีและลูกชายก็กลายเป็นคู่พ่อลูกที่สังคมจับตามองทุกก้าวของพวกเขามีทั้งคำชมและคำวิจารณ์แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความรักที่ค่อยๆงอกงามระหว่างคนทั้งสองการเริ่มเข้าไปช่วยงานในบริษัทเขาศึกษาเอกสารการเงินการบริหารและยังเข้าประชุมเล็กๆกับฝ่ายต่างๆทุกคนในองค์กรค่อยๆมองเห็นความพยายามและความฉลาดที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กชายความเหมือนกับมหาเศรษฐีไม่เพียงอยู่ที่รูปร่างหน้าตาแต่ยังรวมถึงความคิดและความตั้งใจ ทว่าสินยังไม่เลิกความคิดชิงอำนาจเขาพยายามรวบรวมพวกพ้องลอบบี้คณะกรรมการบางคนและสร้างข่าวเสียหายเกี่ยวกับการว่าเด็กนี่จะทำให้บริษัทพังทำให้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดอีกครั้งวันหนึ่งมหาเศรษฐีล้มป่วยกระทันหันการเฝ้าดูแลพ่ออย่างไม่ห่างน้ำตาไหลทุกครั้งที่เห็นคนซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในชีวิตอ่อนแรงลงเขาจับมือพ่อแล้วกระซิบพ่อครับอย่าเป็นอะไรเลยผมยังอยากเรียนรู้จากพ่ออีกเยอะมหาเศรษฐียิ้มอ่อนแรงลูกไม่ต้องห่วงแม้พ่อจะไม่อยู่แต่สิ่งที่พ่อสอนลูกก็จะพาไปต่อได้คำพูดนั้นทำให้การตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่ปล่อยให้วสินทำลายสิ่งที่พ่อสร้างไว้เขาใช้ความรู้ที่เรียนมานำเสนอแผนธุรกิจใหม่ต่อคณะกรรมการด้วยความมั่นใจแม้จะเป็นเพียงเด็กชายอายุยังน้อยแต่ท่าทีหนักแน่นและไอเดียสดใหม่ก็ทำให้หลายคนเริ่มเอียงมาสนับสนุนวสินโกรธจัดพยายามขัดขวางแต่กลับถูกเปิดโปงเรื่องการทุจริตทางการเงินที่เขาเคยปกปิดไว้หลักฐานถูกส่งตรงถึงมือสื่อมวลชนทำให้เขาตกอยู่ในสภาพสิ้นหวังในที่สุดบริษัทก็ลงมติให้การเป็นทายาทผู้สืบทอดโดยชอบธรรมภายใต้การดูแลและคำแนะนำของพ่อมหาเศรษฐีมองลูกชายด้วยแววตาภาคภูมิใจลูกทำได้แล้วไม่ใช่เพราะลูกเป็นลูกของพ่อแต่เพราะลูกคือการผู้ที่กล้าและไม่ยอมแพ้การยิ้มทั้งน้ำตาเขากอดพ่อแน่นแล้วตอบเสียงสั่นผมสัญญาว่าจะทำให้พ่อภูมิใจตลอดไป และจากวันนั้นเรื่องราวของเด็กชายผู้ถูกค้นพบจากความลับในอดีตก็กลายเป็นตำนานบทใหม่ของตระกูลมหาเศรษฐี ตำนานที่เริ่มต้นจากความจริงใจและสายสัมพันธ์ของหัวใจพ่อลูกเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนการค่อยๆเติบโตขึ้นทั้งทางความคิดและหัวใจเขาไม่ใช่เพียงเด็กชายที่ถูกเปิดเผยจากความลับอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นผู้นำคนใหม่ที่ทุกคนจับตามองบริษัทเริ่มฟื้นตัวจากปัญหาที่วสินสร้างไว้กำไรกลับมาเติบโตและลูกค้าหลายรายให้ความเชื่อมั่นมากกว่าเดิมวันหนึ่งมหาเศรษฐีเรียกลูกชายมานั่งข้างๆที่ระเบียงคฤหาสน์ยามเย็นลมพัดเบาๆเขายื่นแฟ้มเอกสารเล่มหนึ่งให้การนี่คือเอกสารที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเราพ่ออยากให้ลูกเริ่มเรียนรู้ที่จะปกป้องมันแต่จำไว้สิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีแต่คือคนที่อยู่รอบตัวเราการพยักหน้ารับเขาจำทุกคำพูดไว้ในใจความรักของพ่อคือพลังที่ทำให้เขามีความกล้าแม้ยังมีคนบางส่วนที่ตั้งคำถามถึงที่มาของเขาแต่การเลือกตอบด้วยการกระทำแทนคำพูดเขาทำงานหนักลงพื้นที่ด้วยตนเองและใส่ใจพนักงานทุกระดับทำให้เสียงวิจารณ์ค่อยๆจางหายในทางกลับกันวสินกลับจมอยู่กับความพ่ายแพ้เขาถูกศาลสั่งสอบสวนเรื่องทุจริตทรัพย์สินบางส่วนถูกอายัดและพรรคพวกที่เคยหนุนหลังก็ทยอยทอดทิ้งเขาเคยมั่นใจว่าจะได้เป็นทายาทแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเพียงคนที่ถูกลืมเลือนค่ำคืนหนึ่งหลังเลิกงานการเดินออกมาจากบริษัทแล้วพบวสินยืนรออยู่สีหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวังการฉันแพ้แล้วนายชนะแล้ววสินพูดเสียงสั่นการเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างนุ่มนวลไม่ใช่เรื่องชนะหรือแพ้หรอกพี่สิ่งที่สำคัญคือเราจะเลือกเป็นคนแบบไหนต่อไปคำพูดนั้นทำให้วสินน้ำตาคลอเขาไม่เคยคิดว่าเด็กที่เคยถูกดูถูกจะตอบกลับด้วยความเมตตาเมื่อกลับถึงบ้านมหาเศรษฐีรับรู้ทุกสิ่งจากสายตาของลูกชายเขายิ้มและพูดเพียงว่าลูกกำลังกลายเป็นผู้นำที่แท้จริงแล้วคืนนั้นการนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเขารู้ดีว่ายังมีอุปสรรคอีกมากรออยู่แต่ไม่ว่าอนาคตจะยากลำบากเพียงใดเขาก็พร้อมจะก้าวเดินต่อไปในฐานะลูกชายของพ่อและในฐานะตัวเขาเองผู้ที่สร้างทางเดินด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเปี่ยมด้วยความรักเวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและบริษัทความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆทุกวันเขาได้เรียนรู้ทั้งเรื่องธุรกิจและคุณค่าของความรักมหาเศรษฐีไม่เพียงสอนให้การเข้าใจเรื่องเงินทองแต่ยังสอนเรื่องศักดิ์ศรีความรับผิดชอบและการเป็นคนที่มีหัวใจเมตตาต่อคนรอบข้างวันหนึ่งขณะที่การกำลังเดินในสวนดอกไม้ของบ้านเขาสะดุดเห็นเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ใกล้บ่อน้ำการรีบเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงเป็นอะไรครับทำไมร้องไห้เด็กชายมองเขาอย่างหวาดกลัวน้ำตาไหลรินผมผมหลงทางมาครับการยิ้มและย่อตัวลงไม่ต้องกลัวนะผมจะพาไปหาคนของหนูเองเด็กชายพยักหน้าก่อนโผเข้ากอดเขาการรู้สึกถึงความอบอุ่นและความไว้วางใจที่เด็กคนนั้นมอบให้และในขณะเดียวกันเขาก็คิดถึงตัวเองในอดีตความเหงาและความไม่แน่นอนในชีวิตเด็กคนหนึ่ง มหาเศรษฐีเดินเข้ามาเห็นภาพนั้นน้ำตาเอ่อคลออีกครั้งเขาโอบกอดการไว้เบาๆแล้วพูดเสียงสั่น ลูกนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่เงินทองไม่ใช่อำนาจ แต่คือความรักและการช่วยเหลือคนอื่น การพยักหน้าแน่นน้ำตาไหลอย่างเงียบๆเขาเข้าใจแล้วว่าหน้าที่ของเขาในตอนนี้ไม่ใช่แค่เป็นลูกชายมหาเศรษฐีแต่ยังเป็นผู้ปกป้องและสร้างความสุขให้คนรอบข้างด้วย ในบริษัทวสินที่เคยเป็นคู่แข่งและสร้างปัญหาให้เกิดความวุ่นวายถูกตรวจสอบพบหลักฐานการทุจริตทั้งหมดเขาถูกจับและศาลตัดสินลงโทษตามกฎหมายทำให้บริษัทกลับมาสงบเรียบร้อยอีกครั้งพนักงานทุกคนหันมาสนับสนุนการและมหาเศรษฐีเต็มที่การรู้สึกภูมิใจแต่เขาไม่หยุดเพียงแค่นั้นเขาเริ่มจัดตั้งโครงการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและผู้ด้อยโอกาสนำพลังและทรัพยากรทั้งหมดของครอบครัวมาช่วยให้เด็กๆมีบ้านมีการศึกษาและมีอนาคตที่สดใสเด็กๆหลายคนเริ่มมองการเหมือนพี่ชายและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำงานหนักขึ้นทุกวัน คืนหนึ่งมหาเศรษฐีและการนั่งอยู่บนระเบียงมองพระจันทร์และดวงดาวที่ส่องประกายเต็มฟ้าการพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มพ่อครับผมเข้าใจแล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไรไม่ใช่เงินไม่ใช่ทรัพย์สินแต่คือความรักความผูกพันและการได้ช่วยเหลือคนอื่นมหาเศรษฐียิ้มอ่อนโยนกุมมือลูกชายแน่นลูกพูดถูกแล้วพ่อภูมิใจในตัวลูกมากและพ่อสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างลูกตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของลูกชายทำให้หัวใจมหาเศรษฐีเต็มไปด้วยความอิ่มเอมทั้งสองนั่งเงียบๆร่วมกันมองไปยังอนาคตที่สดใสแม้ชีวิตจะเคยมีอดีตที่เจ็บปวดแต่ตอนนี้ทุกความเสียใจกลับกลายเป็นบทเรียนทุกน้ำตากลายเป็นแรงผลักดันให้ก้าวต่อไป การยืนขึ้นมองไปที่เด็กกำพร้าคนหนึ่งที่เขาเพิ่งช่วยเหลือและยิ้มทุกคนสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ถ้าเรากล้าและไม่ยอมแพ้มหาเศรษฐีพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจพวกเขาไม่เพียงแค่เป็นพ่อลูกแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความรักที่ไม่สิ้นสุดบทเรียนที่สอนให้รู้ว่าความจริงใจความรักและความกล้าคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์คืนคืนนั้นพระจันทร์ส่องสว่างเต็มฟ้าสวนดอกไม้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆบ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและในใจของการและมหาเศรษฐีมีเพียงความมั่นใจว่าพวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันไม่ว่าชีวิตจะทดสอบอะไร นี่คือจุดจบของความเศร้าและอดีตที่ปวดร้าวแต่เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและความสุขแท้จริง